ขอแล้วแม่นบ่มื้อรุ่นมานั่นมื้อยามมื้อแลงเฮามาฝันเฮาไปขอยามมื้อเช้าแม่นบ่ยามมื้อแลงเฮามาฝัน ฝันว่าอันน้องเคยอะหอบเงินมาให้เป็นปึกเนี่ย บัดนี้เพิ่นเลยว่า อันนี้เจ้าถือผู้เดียวว่าซั่นพี่รู้ไหมว่าพี่ถูกอะไรเนี่ยว่าซั่นถูกหวยน้อยว่าซั่นว่า มันออกอะไรเหรอมันออก973ว่าซั่นพี่ถูกคนเดียวเลยดูซิเงินนี่ว่าซั่นเป็นปึกมามีแต่แบ่งพัน
ป่า
ซั่นนั่นล่ะ
ฝันที่เฮาไปหาปู่เจเดมาน่ะบ่เฒ่า
แม่ นฝันในคืนนั้นเลย้
โอ
เฮาไปหามาแล้วเฮาก็เลยมาฝัน
ย อืม
บัดนี้เฮาก็มาซื้อเลขน้อยมันก็บ่ออกมันไปซื้ออีหยังอันไปซื้อเลขน้อยไปซื้อเลขนำเขานั่นซื้ออีหยัง517นั่นมันเลยออกสามตัวก็เลยได้จักบาทได้5 บาทมื้อนั้น
โตถึงอีหยังบาดนี้
ถึงน้อย
ถึงน้อย
ถึงน้อย5 บาท517
517บ่ ได้เงินจักพันบาท
ได้เงิน600 700นี่ล่ะ
อืม ถึงสามตัวเลยติ
สามตัว
โพดโพด
บ้านนี้อันไป ปูนั่นมากก็เลยมาฝันมายังขึ้น
เออมาฝันก็ไปซื้อแต่ก็ซื้ออยู่ได้973นี่เลขน้อยแต่ว่ามันบ่ออก
973เขา
973 ฝันได้973ตรงๆเพิ่
อ โพดโพแท้
นบอกอันว่าอันนั้นถือเลขน้อย973เพิ่นเอาเงินมาให้เป็นปึกจังเสียมีแต่แบ่งพัน
ก็มาตรง
ตัวเดียวนั่นล่ะ
ฝันดีแท้
กับเลขพวกเฮาแท้บาดนี้เฒ่า
มันตรงกันมาบอกที่เฮาเนี่ยนำหลายแท้เนาะบ้านเนาะ
เฮาก็ไปซื้ออันโอ้ยจะนำหลายคักหลายอันนี้ความฝันเนาะ
เอาเลขเฮาเด้อนี่เลขเฮาเด้อนี่
เอาเลขเฮาที่ล่ะเข้ากันที่นี่แหม
73
เออเลขเฮาไปขออยู่อัน
73ตัวเดียวเด้ปูที่เฮาสิพาพวกตัวไปล่ำนั่นแหม
ฮูพญานาค
ผู้เมียคือมาอุ้ยฝันตัวนี้ว่าซั่นเฝ้ามาจดไว้
เอ
973แม่จำได้ฮอดสามตัวเนาะ
อนั่นล่ะ เลขเฮาเด้อหันเฮาจัดหนัก
ถ้าเข้ากันพอดีเลขมันเข้ากัน
เข้ากัน พอดีอีกแล้ว
เสี่ยวเงินล้านก็ยังบอกกันฟัง
ยังว่าพอที่จะเอาเงินล้านงวดนี้ก็ยังว่า
เอาเลยเงินล้านให้มันได้ไปสร้างโดม
โอ้ย
ไม่ได้เด้อเฒ่าเด้อคันแม่นออกตัวนี้เด้อ
บ่เฮาได้บ่หลายดอก
ได้ไปหาปู่เจเดได้ไปหาปู่เฮาอยู่พุ่น
พวกตัวก็ต้องไปน้ำกัน
เออ เออไป
ไปนำกัน
ไปฟ้อนไปน้ำกัน
แล้วเฮาสิไปล่ำนำ <laughs> คันออกสามตัวตัวนี้อีหลีเฮาสิไปล่ำนำ
โอเค สองตัวก็ไปโลด
อืม
เอาโอเคเฒ่าขอบคุณหลายๆแม่หนอมเด้อค่ะเด้อเพิ่นมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวสิเขียนซื้อแม่น้อมใส่แม่น้อมแม่น้อม
ส่งข่าว มาส่งข่าวเนาะเพิ่นฝันดีค่ะ นี่ล่ะคือเพิ่นเว้าให้ฟังนี่ล่ะเนาะ
นี่เด้อครับ
ค่ะมื้อนี้ได้ออกมาขายของอยู่อำเภอหนองหานเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็ได้มาขายเนื้อย่างพอดีกำลังตั้งร้านตั้งหยังเนาะค่ะเนาะ
ได้ก็
เขาเจ้าก็เลยมาบอกแม่หนอมเลยมาบอกเลข
ตามมอเตอร์ไซค์บอกรถไง
ไปเบิ่งเลขรถดูรถส้นกัน
แม่นยัง
<laughs> ไปเบิ่งเลขรถมาให้แม่ลงให้อัน FC เบิ่งแหน่ <laughs> เท่าใดคักแน่จ้ะ หมู่มาแวะบอกเลขฝันดีบ่พระอุทิศดวงหนึ่งแม่หนอมเนาะ
เพิ่นอันฝันดีเพิ่นเลยแวะมาบอก
เลขสมาคัก่แน่
ที เฮาไปขออยู่ภูเจเดนั่นล่ะเพิ่นมาต้อง แม่หนอม
ยามคืนมาตองแล้วเด้อค่ะ เลขออกแล้ว937ว่าซั่น บานี้น้องอิมเด้อค่ะ
อันนี้ ทุกอันนี้อันลูกชายว่าน้อง
ให้แล้วครับ แล้วพ่อค้าแม่ค้าซอยกันไล่จับ
นี่ล่ะอันน้องอิมก็บอกข่าวดีค่ะ แม่น้องอิม
อยู่ซื่อๆย่างซี้รถ พอนม
บอกว่าอัน น้องอิมไปซี่รถเลขรถตัวนี้ค่ะ นี่เจ้า นี่เด้อค่ะน้องอิมไปซี่เพิ่น
พอนมตายแล้วล่ะ
เพิ่นนะ
พ่อนมเพิ่งตายไปหว่างบ่กี่เดือนเดือนสองเดือนน่ะ
เพิ่นน่ะ น้องอิมไปซี่เด้อค่ะพี่นะ โอ้ยจะเป็นตัวเดียวกันค่ะพ่อนมเพิ่นเสียแล้วแม่นบ่
เสียครับเพิ่งเสียหว่างเดือนสองเดือน
เบิ่ง รถเพิ่นมาจอดบ่จ้า
จอดอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านแม่นมผม ไปรับเพิ่นตอนเลิกงาน3
จ้ะ
ทุ่มอะ เพิ่นกำลังย่างออกมาเพิ่นก็แวบวับไปซี้บับบับรถก่อนสิขึ้นรถ ก่อนสิเมือบ้าน
จะมาสี่ตัวเดียวกันคักแน่แท้น้องอิมเอ้ยอีหลาให้ถูกเด้อลูกเด้อเลขตัวนี้เด้อที่มาตรงกันคักแน่แท้ แล้วก็ลูกอันขายทาโกเนาะลูกของพ่อโอกับแม่เจี๊ยบเด้อค่ะเด้อเพิ่นมาบอกโศกบอกมาเนาะค่ะเนาะ มาฮอดตลาดก็ได้โศกอีกแล้ว เลขสมาตัวเดียวกันคักแน่แท้จ้า
นี่ละสิได้ไปฟ้อนวัดปูที่อันปูงูพญานาคเฮา ตรงนี้ก็คือ
นี่ล่ะค่ะมีตัวดีก็อยากเล่าสู่ FC ฟังเนาะค่ะเนาะ
อยู่
คือจังแบบงงๆแท้มาอันขายของหมู่ก็แล่นมาบอกว่าฝันแล้วเด้อเฒ่าว่าซั่นแม่หนอมเด้อค่ะเด้อ
เศรษฐกิจแล้วก็มีใส่
แม่หนอมมาบอกว่าแม่หนอมฝันดีว่าเขาเอาเงินมาให้ปึกบักใหญ่หนึ่งว่าซั่นฝันว่าเลขออกแล้วว่าซั่น ฝันว่าเลขออกแล้ว973ว่าซั่น นี่ล่ะค่ะเพิ่นมาบอกอยู่บางหนึ่งนี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอันเขียนลงให้ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดหาเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเนาะบัดหาปู่เกเดเพิ่นมาตองเนาะค่ะ
โอ้แสดงว่าเขาไปกวน
หาเพิ่นมาตองมาหยังอยากให้อันมาบอกค่ะ นี่ล่ะค่ะ บัดนี้ก็เป็นน้องอิม น้องอิมลูกของพ่อโอขายทาโกนี่ล่ะค่ะน้องอิมนี่เป็นเด็กมีเส้นเด้อค่ะ จะบอกเลขแม่นมเพิ่นถูกตลอด บาดนี้อันแฟนของแม่นมเพิ่นน่ะเสียชีวิตบางเดือนที่แล้วค่ะ บาดนี้รถเพิ่นเลยจอดอยู่ซื่อๆเนาะ รถจอดอยู่ซื่อๆน้องอิมเราไปซี่บาดนี้ไปซี่รถค่ะ ไปซี่เลขรถค่ะ ไปซี่เลขรถเลขรถเพิ่นเป็นตัวนี้เด้อค่ะเด้อ3701น้องอิมไปซี่ตรงกับตัวเลข37ค่ะ แม่พิมพ์ก็เลยจับคู่ออกมาให้จังซี่เนาะค่ะเนาะ เลขรถเพิ่น3701แต่ว่าเราไปซี่เลข37บัดนี้เอ้า บ่ได้นัดหมายเด้อค่ะเด้อว่าเลขตัวนี้มันเป็นตรง เลขตรงกันกับที่แม่พิมพ์ไปล่ำแก้บนเพิ่น อยู่รูพญานาคเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ บ่น่าเชื่อว่าจะตรงกัน
จะมันฮ้อน
นี่ล่ะค่ะ เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ และอย่างมีโชคในเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาขายของ มาค้ามาขายคือเก่านั่นล่ะค่ะ ทำงานหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อเฮาก็เว้าผิดเว้าถูกก็เอ็นดูกันไปเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศแหน่เด้อ ได้ผิดพลาดไปก็นิดๆหน่อยๆก็อย่าถือสาเนาะค่ะเนาะ เอ็นดูกันไปค่ะ เทิงเมื่อย เทิงแล่นไปหาตัวดีมาแบ่งปัน เทิงมาค้ามาขาย หาเช้ากินค่ำจ้ะ บ่มีอิหยังได้มาง่ายๆจักอย่างดอกค่ะ ออกไปก็จักอิหยังเป็นอิหยังเนาะ เฮาไปทางนอกจักโรคจักภัย ค่าใช้จ่ายก็สูงจ้ะ เฮาแล่นไปทำงาน เฮาถ่ายทำมาฝากเอฟซีเด้อค่ะเด้อ อยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ มีเลขน้องอิมมาบอก สีรถเพิ่น 3701 นะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามันตรงกันแล้วเด้อค่ะนี่ นี่แม่น้อมก็แล่นมาบอกอีก มาตลาดแม่น้อมก็ขับมอเตอร์ไซค์แล่นมาบอกอีกว่านี่เด้อ เฒ่าเฮาฝันได้แล้ว เพิ่นว่าเลขออกตัวนี้ 973 นี่ค่ะ ตรงกันสามหม่องสามบ่อนแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ งวดสิมานี่ 1 กันยายน 64 ให้เฮาได้ถืกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิได้ไปเป็นสายบุญไปนำกันหลายๆค่ะ ปู่เพิ่นก็คือสิดลจิตดลใจให้เฮาได้ถืกนำกันล่ะค่ะงวดนี้ จั่งใดก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็จะขายของแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ